การแบ่งอินฟลูเอนเซอร์จากจริยธรรมหรือว่ากฎหมายทำให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันความชอบไม่เหมือนกันแล้วมันจะนำมาสู่ปัญหาใหญ่แก้ปัญหาผิวไม่ได้เราจะต้องดูด้วยว่าเวลาเขา swatch อะเขา swatch ทั้งมือและหน้าไหม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับรักในรู้เรื่องเครื่องสำอางกับเภสัชกรรักนะคะ รักจะมาสอนดูรีวิวเครื่องสำอางดูรีวิวยังไงไม่ให้ตกเป็นเหยื่อการตลาดไม่ให้โดนการตลาดครอบงำวันนี้ตัวรักเองในฐานะเภสัชกรเครื่องสำอางที่คิดค้นสูตรสกินแคร์มาทุกรูปแบบรักก็จะเอาความรู้ที่รักได้จากการคิดสูตรเนี่ยมาสอนทุกคนดูรีวิวอย่างมีสติอย่างมีวิจารณญาณกับ 5 ขั้นตอนในการดูรีวิว ข้อแรกเช็คการตลาดก่อนเป็นตัวกำหนดทิศทางในการดูรีวิวของเราในครั้งนั้นๆเลยว่าเราจะมีสติมากน้อยแค่ไหนการตลาดที่เราจะยกตัวอย่างนะมันจะมีอยู่3รูปแบบด้วยกันที่รักเห็นอยู่บ่อยๆก็คือการรีวิวแบบแบ่งตามจำนวนคนตามจริงๆแล้วมันก็คือรีวิวงานจ้างนั่นเองมันก็จะแบ่งออกเป็น Mega Influencer Macro Influencer Mid Tier Influencer Micro Influencer และ Nano Influencer ถ้าเป็น Mega Influencer ก็คือจะมี follower หรือว่าคนตามมากกว่า 1 ล้านคนขึ้นไป Macro Influencer ก็อย่างเงี้ยก็จะเป็นพวก Influencer อย่างพวกดาราอะไรอย่างเงี้ย Mid Tier Influencer ก็จะเป็น 500,000 ถึง 1 ล้านคน อันนี้เราก็จะเจอเป็น Influencer ทั่วไป แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น Micro Influencer อะเหมือน Net Idol คุณภาพอะอันสุดท้ายเป็นอันที่ค่อนข้างนิยมในปัจจุบันมากๆเลย ซึ่งก็คือ Nano Influencer พูดง่ายๆก็คือเพื่อนๆของเราเนี่ยแหละที่เห็นหน้ากันอยู่ใน Facebook ที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะชิคเก๋เวอร์วังแล้วก็วินเทจประมาณนึง แล้วก็มีคนชอบมาส่องมาดูชีวิตเขาบ่อยๆ การแบ่งตามจำนวนผู้ติดตามเนี้ยมันจะบอกถึงไลฟ์สไตล์หรือว่าการเข้าถึงได้ ถ้าสมมติว่าเป็น nano influencer ที่มีคนติดตาม 1,000 ถึง 10,000 นะคือเวลารีวิวอะไรมันจะค่อนข้างดู real กว่าแต่ถ้าสมมติว่าเป็น mega influencer อย่างเงี้ย อย่างน้องลิซ่าอย่างเงี้ย ใส่อะไรมาก็แล้วแต่แล้วของก็จะโซเอาไปหมด อย่างเงี้ยโฆษณาก็จะเยอะ การตลาดก็จะแพง แต่ว่าจะ Impact มาก แบบที่ 2 ในเรื่องของความเชี่ยวชาญในการรีวิวเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ดารานักร้อง beauty blogger แบบที่ 2 ก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั่วไป ดาราที่อาจจะยังไม่ได้ดังมาก ถัดมาก็คือ micro influencer เขาอาจจะไม่ได้ รีวิวแบบเป๊ะปังอลังเวอร์มันจะมีความ real ๆในตัวของเขาเองอยู่มันจะไม่เป็นทางการมาก และสุดท้ายคนเดินดินธรรมดาที่แบบบอกต่อกันปากต่อปากเนี่ยแหละ แต่โดยมากเราก็จะรู้สึกเชื่อใจคนที่มี status หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างเหมือนกับเรา เช่น สมมุติว่าเรารู้จักพี่คนนี้เขาเป็นคนค่อนข้างหน้าแห้ง หรือว่าเขาเป็นคนผิวมันขาดน้ำพอเราเห็นเขาหยิบสกินแคร์หรือหยิบรองพื้นอะไรสักอย่างหนึ่งมาเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะน่าจะเหมือนกับเขาแล้วสามารถซื้อตามเขาได้ สุดท้ายรักมองว่าสำคัญมากๆเลยนะสำหรับการตลาดในยุคนี้ก็คือการแบ่งอินฟลูเอนเซอร์จากจริยธรรม หรือว่ากฎหมาย คือจริงๆมันก็มีบ้างแหละบางประเทศที่เขาทำมันจะเป็นพวกทางตะวันตกอะซึ่งทางตะวันตกคือเขาจะมีการกำหนดเลยนะว่าถ้าสมมติว่าเขาจะจ้างใครมาถือ product หรือว่าใช้บริการอะไร จะต้องมีการใช้บริการนั้นจริงๆ อย่างน้อยกี่เดือนกี่เดือนกี่เดือน มันอาจจะไม่ได้มาในรูปของกฎหมายที่ชัดเจนนะก็เอาเป็นว่าถ้าเรารู้ว่ารีวิวที่เรากำลังจะดูอยู่อ่ะเป็นการตลาดแบบไหน มีคนตามเท่าไหร่เขาเชี่ยวชาญไหมหรือว่าเขามีจริยธรรมมากแค่ไหนคอยตามเขาไปเลยไหมหรือว่าเราจะแบบต้องมีสติแบบยั้งคิดยั้งใจตัวเองไว้นิดนึงก่อนที่จะซื้ออะไรตามเขาหรือว่าก่อนที่จะฟังเขา ข้อที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยที่ต้องเช็คก่อนดูรีวิวก็คือให้เช็คผิว เช็คผิวทั้งของเขาแล้วก็ของเราเนี่ยแหละว่าเขาเป็นผิวประเภทไหนแล้วมีปัญหาผิวอะไร ผิวธรรมดา ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวมันขาดน้ำ ผิวแห้งขาดน้ำ ผิวผสม หรือว่าเป็นผิวแพ้ง่าย หรือว่าเป็นผิวไวแดด แล้วพอรู้ว่าเป็นผิวประเภทไหนเสร็จปุ๊บก็ดูด้วยว่าบนหน้าของเราปัญหาผิวของเราคืออะไร สมมุตินะอย่างของรักใช่ป่ะรักเป็นผิวที่แบบว่ากึ่งๆไปทางแห้งหน่อย แต่ปัญหาผิวของรักตอนเนี้ยจะมีหลักๆเป็นประมาณว่าริ้วรอยแบบเล็กๆน้อยๆประมาณเนี้ยอะแล้วถัดมาก็คือเราไปหาทางรู้ให้ได้ว่าแล้วคนที่รีวิวคนนั้นน่ะเป็นคนที่มีผิวประเภทไหนปัญหาผิวอะไร เพราะว่าถ้าเกิดทั้งสองอย่างเนี้ยมันต่างกันน่ะมันจะทำให้ความรู้สึกในการรับรู้เกี่ยวกับสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางอ่ะมันต่างกันแบบฟ้ากับเหวไปเลยอ่ะอะไรยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ สมมุตินะ คนที่รีวิวเป็นคนผิวมัน แต่คนที่ไปดูเป็นคนผิวแห้งแล้วเขารีวิวเนี่ยสมมติรีวิวเป็นเนื้อเซรั่มตัวหนึ่งเลยนะ พอพูดถึงตัวเซรั่มอ่ะคนที่เป็นรีวิวเขาก็จะบอกว่าอุ้ยเซรั่มตัวเนี้ยแบบมันดีเหมาะกับเขามากเลยทาแล้วแบบบางเบาสบายไม่เหนอะหนะในขณะที่เขาผิวมันเขาก็ต้องย่อมรู้สึกแบบนั้นกับสูตรที่เป็นเซรั่มหรือว่า water base อยู่แล้ว แต่ในขณะที่เราอ่ะเป็นคนผิวแห้งอ่ะพอมาใช้จริงเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมแบบเนื้อมันไม่มีความเคลือบไม่มีอะไรเลยอะทาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ทาอะไรเลย มันจะพาไปรู้สึกว่าเขาไม่น่าเชื่อถือ ซึ่งจริงๆแล้วเปล่าเลยไม่ใช่ว่าเขาไม่น่าเชื่อถือนะ เรากับเขาผิวไม่ได้ตรงกันตั้งแต่แรกมันทำให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันความชอบไม่เหมือนกัน แล้วมันจะนำมาสู่ปัญหา ใหญ่แก้ปัญหาผิวไม่ได้ กับอีกแบบหนึ่งก็คืออันนี้ในแง่ของความรู้สึกทำให้ไม่อยากจะทา แต่ถ้าสมมุติว่าลิปที่ไปเลือกอะสมมุติเขาบอกว่าปัญหาผิวของเขา เขามีปัญหาเรื่องแบบรอยความหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเรามีปัญหาเป็นผิวแห้งค่อนข้างเป็นขุยผิวแพ้ง่าย เกิดเราไปเลือกเหมือนเขา แล้วกลายเป็นว่าเขาอะใช้เป็นพวกตระกูลแบบ lightening ตระกูลผลัดเซลล์ผิว หรือว่าตระกูลพวก brightening ที่แบบลดการสร้างเม็ดสี แต่เราซึ่งมีปัญหาเรื่องผิวแห้งค่อนข้างเป็นขุยและผิวดันแพ้ง่ายด้วย กลายเป็นว่าผิวเราแห้งและแพ้หนักกว่าเดิม ข้อที่ 3 ในการเช็ครีวิวก็คือเราต้องเช็คจริตค่ะ เช็คจริตของเราในที่นี้หมายถึงว่าคือเราต้องเช็คว่าบุคลิก หรือว่า preference หรือว่าความชอบส่วนตัวของเขานิสัยส่วนตัวของเขากับเราอ่ะมันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขากับเราชอบเหมือนกันนะวิธีในการดูสินค้าของเราหรือของเขาอ่ะมันจะพอๆกันใกล้เคียงกัน อันเนี้ยจะเรียกว่าเป็นจริตที่มันตรงกันแล้วก็ค่อนข้างโอเค อย่างบางคนอ่ะชอบสายฝอมากเลย ยกตัวอย่างจริตนะที่ขอเป็นกว้างๆละกัน ถ้าเป็นทางเครื่องสำอางก็อย่างเช่นแต่งหน้าแบบ makeup no makeup สายฝอเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าทางสกินแคร์ก็ต้องมาดูว่าเขาเป็นฝั่งไหน เป็นสายยุโรป เป็นสายขั้นตอนเยอะ เป็นสายเอเชีย ชอบเนื้อหนักๆ ชอบเนื้อเบาๆ อะไรแบบเนี้ย คือมันต้องดูว่าจริตเขากับเราอ่ะ มันตรงกันไหมนิสัยค่อนข้างตรงกันไหม วิธีลัดที่เราจะแนะนำให้ทุกคนฟังก็คือว่าถ้าเราจะต้องดูหลายๆคลิปแล้วเราจะดูยังไงดีให้ไม่เสียเวลามากนักนะรักแนะนำว่าให้ไปดูคลิปรีวิวที่เขารีวิวตัวที่มันดังๆทั้งหลายเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ใช้กันทั้งโลกอะและที่สำคัญไอตัวที่เขาใช้ตัวนั้นน่ะคือเราก็ต้องเคยใช้มาก่อนแล้วด้วย ถ้าสมมุติว่า Product ที่เขากับเราใช้เหมือนกันแล้วเรารู้สึกทุกอย่างแบบเหมือนกันไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็แปลว่าโอเคคนเนี้ยกับเราจริตตรงกันละ การเช็คจริตทำให้เรารู้ว่าสินค้าเนี้ยเราควรจะซื้อมาลองใช้เองหรือว่าไม่ควรซื้อมาใช้ ถัดมาเรื่องที่ 4 ที่เราต้องเช็คนะก็คือเรื่องของเนื้อสัมผัส ให้ดูตอนที่เขาจกจ้วงป้ายทาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำให้เราดูนั่นแหละ คือถ้าเป็นสกินแคร์เนี่ยให้พยายามเช็คโดยดูที่ว่าความข้นเหลวการทาการเกลี่ยการซึมมันโอเคไหมแต่ถ้าสมมติเป็นกันแดดเราก็ต้องดูซะหน่อยแหละว่าเอ้ยกันแดดตัวนี้มันเยอะมันวอกมันมันไหมแต่ถ้าในกรณีที่เป็น makeup อะเราจะค่อนข้างเน้นย้ำกับการดูสี คือถ้าสมมติว่าสีมันจัดจ้านแจ่มแจ้งมากๆขนาดนั้นนะแปลว่าถ้าเราเลือกมามันเป็น blush on ใช่ไหมจ้วงไปนิดนึงอะทาปุ๊บสีแดงแบบเป็นตูดลิงเลยอย่างเงี้ยแต่ในกรณีที่สีมันอ่อนมากๆเราก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราจะซื้อตัวเนี้ยเราต้องรีบไปทำงานไหมเราต้องใช้เวลาเยอะไหมคือพวกเนี้ยถ้าเรารีบๆอะเราต้องจ้วงเยอะปาดเยอะปาดนานมากหรือว่าทานานมากกว่าจะขึ้นสีอันเนี้ยทีนี้อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าหลังจากที่เรา เห็นเขาทำให้ดูแล้วทริคสำคัญมากๆเลยในการเช็คเนื้อสัมผัสคือเราจะต้องดูด้วยว่าเวลาเขาสวอชอะเขาสวอชทั้งมือและหน้าไหมเวลาที่เราสวอชให้ที่แขนเนี่ยคือเราจะเห็นว่าพื้นที่บริเวณแขนเนี่ยคือมันแบบเรียบมากๆตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยสะท้อนการหลบมุมพวกร่องพอมันไม่มีความโค้งเว้ามันจะไม่สะท้อนเรื่องการแบบการตกร่องหรือว่าโหนกแก้มหรือว่าพวกโหนกหน้าผากอะไรเงี้ยคือไม่ช่วยอะไรเลยไม่สามารถบอกได้เลยว่าเวลาแบบทาตัวนี้แล้วมันจะเล่นแสงมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือบอกไม่ได้อีกอันนึงสีผิวคือสีของหน้ากับของแขนเราหลายๆคนน่ะมันไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการลองรองพื้นลองแป้งอะไรที่มันเป็นเบสของหน้าทั้งหมดของหน้าถ้าเราลองในสิ่งที่มันไม่ตรงกันอ่ะมันก็จะทำให้สีที่ซื้อมาถ้าไม่ลอยก็เทาเพราะฉะนั้นให้เช็คด้วยนะตรงเนี้ยว่าเวลาที่เขาสวอชให้ดูว่าเวลาที่มันอยู่บนแขนแล้วมันเป็นยังไงแล้วอยู่บนหน้าจริงอ่ะมันเล่นแสงมันเงามันดูดีดูชายดูแมทอะไรอย่างเงี้ยอีกอันนึงที่รักมองว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของงานสีพวกสีที่เป็นอายแชโดว์เวลาที่เราลองตรงเนี้ยมันเป็นพื้นเรียบๆถูกป่ะแต่อายแชโดว์ของเราอ่ะคือตาเราอ่ะมันจะมีแบบมีความโค้งเรื่องของความเข้มสีบางทีสวอตตรงเนี้ยแบบสีเข้มมากแม่แต่ว่าพอขึ้นตามันไม่รอดอ่ะแต่ถ้าเป็นกรณีของลิปสติกอันเนี้ยจริงๆแล้วว่าถ้าใครบอกว่าไม่ควรที่จะลองกับปากแต่รักแนะนำเลยนะลิปสติกควรลองกับปากนะคะทีนี้เดี๋ยวรักจะมายกตัวอย่างให้ดูว่าเวลาที่สวอชแล้วมันต่างกันนะในการ handle มันเป็นยังไงบ้างยกตัวอย่างนะอย่างอันนี้ก็คือเป็นแป้งที่เราใช้คือเวลาที่เราสวอชออกมาเนี่ยถูแล้วถูอีกถูแล้วถูอีกเห็นปะดูดิสีมีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็เวลาที่สวอชขึ้นแขนเนี่ย มีอยู่แค่เนี้ย แต่พอเวลาจริงๆอะถ้าแต่งหน้าจริงๆนะแป้งตัวเนี้ยแทบไม่มีสีเลยยกตัวอย่างของอายแชโดว์อย่างอายแชโดว์เดี๋ยวรักลองเป็นสีแบบสีเหลือบๆดูแล้วกันเหลือบๆชมพูสวอชให้ดู เนี่ยคือจริงๆอะการสวอชให้เห็นสีอะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะอย่างเนี้ยแล้วแบบจ้วงไปหลายรอบมากแล้วอะคือสีเพิ่งขึ้นแบบสีมันตัวสีมันเพิ่งขึ้นแบบแค่นี้เองอะเพราะฉะนั้นเวลาที่เห็นบนแขนอย่างนี้กับเห็นบนตามันก็จะสีมันก็จะต่างกันอย่างตัวเนี้ยทีนี้ในเรื่องของลิปสติกเวลาที่เราทาลิปอย่างเงี้ยทาให้ดูอย่างเงี้ยเห็นปะว่าพื้นน่ะค่อนข้างขาวมากมันก็จะเป็นสีแดงค่อนข้างสดเดี๋ยวเราจะลองเอาเป็นแบบด้านท้องแขนกับด้านหลังแขนดูแล้วกันว่าสีจะต่างไหมอันนี้คือท้องแขนนะแล้วนี่คือหลังแขน อย่างเงี้ย จริงๆอะพื้นผิวอะต่างกันนะความเข้มอ่อนมันก็จะค่อนข้างต่างกันไปแล้วในตัวคืออย่างเรื่องของสกินแคร์เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเป็นเนื้อเซรั่มแล้วก็กันแดดละกันนะคืออย่างเซรั่มอะอันเนี้ยเวลาที่เราลองดูนะเนี่ยพอลองปั๊มดูเขาก็จะมีการปั๊มเนื้อให้ดูถูกปะอะอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นแล้วว่าเนื้อเนี้ยมันเป็นเนื้อค่อนข้างขาวมีความเหลวเห็นไหมแล้วก็เวลาแบบเกลี่ยทาแล้วมันซึมง่ายบางเบาความบางเบาที่เรารู้สึกบนมือกับบนหน้ามันไม่เท่ากันถ้ามันซึมง่ายบนมือแต่บนหน้ามันอาจจะเป็นความเหนอะก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ระวังทีนี้มาเป็นตัวกันแดดคนที่รีวิวควรจะต้องทำให้ดูว่าเนื้อมันเป็นยังไงก็อย่างอันนี้กันแดดเขาก็ต้องแบบให้ดูเนื้อว่าเนื้อเป็นสีอะไรเป็นกันแดดที่ผสมรองพื้นไหมหรือว่าตัวนี้มีสีแล้วมันจะให้สีบนหน้าไหมเราก็ต้องดูว่าเวลาเขาใช้แล้วเขาทาแล้วมันเป็นยังไงอย่างอันเนี้ยเป็นกันแดดทาเวลาทาไปเรื่อยๆแล้วมันจะขาวไหมจะวอกไหมเวลาที่เขาทาแขนให้ดูก็ลองดูตอนที่เขาทาหน้าด้วยว่าวอกจริงไหมแล้วสีรองพื้นเพี้ยนไหมเดี๋ยวเขาก็จะคอมเมนต์บอกเองนั่นแหละสุดท้ายอีกเรื่องนึงที่ต้องเตือนเวลาที่จะเช็คเนื้อเวลาที่เขามารีวิวให้เราดูนะก็คืออย่าลืมบวกลบคูณหารแสงไฟ ring light เขาไว้ด้วยแล้วบอกตรงๆเลยว่าแสงไฟ ring light เนี่ยช่วยให้ไก่กากลายเป็นหงส์ได้ช่วยให้สีมันมีความเหลือบเงาอย่าลืมเช็คบวกลบคูณหารแสงไฟของอินฟลูเอนเซอร์ที่เราดูไว้ด้วยนะมาค่ะแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายสักทีนะคะซึ่งก็คือการเช็คส่วนผสมในเรื่องของการรีวิวในเชิงส่วนผสมมาหรือว่าการพลิกหลังกล่องหรือว่าขวดเอามาดูว่ามันมี ingredient อะไรบ้างแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ดูเป็นตัวตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้มีคนทำเยอะมากและก็คนที่ทำก็อาจจะไม่ใช่คนที่มีความรู้ด้วยซ้ำนะคะวันนี้ในมุมมองของเราเดี๋ยวเราจะบอกแบบนี้ก่อนละกันว่าสำหรับส่วนผสมรักมองว่าให้เช็คแค่เรื่องของการแพ้เท่านั้นก็พอแล้วค่ะน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ที่สุดแล้วคือบางคนก็เป็นผื่นเยอะมากบางคนก็บางทีใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วก็ยกตัวอย่างสารที่มันอาจจะเกิดการแพ้ได้บ่อยๆนะก็ยกตัวอย่างเช่นพวกกลุ่มที่มีพวกถั่วหรือว่ากลูเตนพวกนมหรือว่าพวกตระกูลอาหารทะเลทั้งหลายคืออะไรก็ตามที่อาหารสามารถแพ้ได้ก็ให้ระวังด้วยว่าสกินแคร์ก็อาจจะแพ้ได้แล้วก็กลุ่มอื่นๆที่มักจะเจอการแพ้บ่อยๆในพวกที่ผิวแข็งแรงก็คือพวกกลุ่มที่เป็น bioactive ซึ่งก็คือพวกยีสต์ราเห็ดสาหร่ายแพลงก์ตอนพวกที่มาจากแหล่งที่มาแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยกับอีกแบบหนึ่งก็คือในตระกูลคนที่แพ้พวก allergen ในน้ำหอมมันก็คือสารก่อการแพ้ในน้ำหอมนั่นแหละพูดมาถึงตรงนี้รักว่าหลายๆคนก็ต้องสงสัยว่าเฮ้ยคุณรักในเมื่อคุณรักก็เป็น R&D คิดสูตรเครื่องสำอางมาทำไมถึงแบบบอกให้เราฟังเฉยๆแต่ไม่ต้องไปเป็นสระตะอะไรกับเรื่องพวกนี้มากล่ะในเมื่อคุณรักก็สามารถดูนู่นนี่น่าเช็คส่วนผสมเอามาพูดเองเลยก็ได้คือเราบอกแบบนี้ค่ะเวลาที่เราพลิกหลังกล่องมาดูพวกส่วนผสมที่มันอยู่ด้านหลังกล่องมันจะมีแค่ INCI name หรือ INCI name ซึ่งมันเป็นชื่อสามัญของสารเคมีเท่านั้นโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันคือ trade name อะไรชื่อการค้าอะไรเป็นสารเดี่ยวหรือว่าสารผสมแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การใช้เท่าไหร่มีความบริสุทธิ์เท่าไหร่แล้วเรื่องตรงเนี้ย การที่มันไม่สามารถบอกได้แล้วมันสำคัญยังไง มันก็แปลว่าในเมื่อเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย แล้วถ้าเราเอาชื่อพวกนี้ไป search ใน Google เราก็จะรู้แค่ชื่อของมันและหน้าที่ของมันซึ่งยาวเป็นหางว่าวแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาใส่มามันมากพอที่จะออกฤทธิ์เยอะได้ขนาดนั้นหรือเปล่า แม้ขณะที่ตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่คิดสูตรเครื่องสำอางมาเยอะมาก แกะสูตรมาเยอะมากๆ แล้วก็ยังจะต้องมีการ test แล้วก็การทดลองโดยการขึ้นสูตรก่อน คือเราก็จะประเมินใกล้เคียงแหละ โอเค เวลาที่เราได้สูตรมาเราก็จะแกะได้ประมาณนึงทำออกมา แล้วมันก็จะใกล้เคียงตั้งแต่ครั้งแรกๆเลย แต่มันก็ยังต้องมีการปรับสัดส่วนปรับอะไรอีกจนกว่ามันจะเหมือนนะก็ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าขนาดรักที่เป็นเภสัชคิดสูตรเครื่องสำอางแล้วยังไม่กล้าที่จะฟันธงเลยว่าสารตัวนี้ใส่มาแล้วมันจะดีแบบนั้นแบบนี้ แต่สิ่งที่เราจะสามารถบอกได้ก็คือเรื่องของการประเมินเนื้อสัมผัสและแนวทางการออกฤทธิ์คร่าวๆในสูตรนี้ได้ อีกอันนึงอ่ะที่มันค่อนข้างเป็นทริคการตลาดก็คือว่าโดยมากแล้ว ingredient list ที่อยู่บนสูตรอ่ะใครๆก็จะบอกว่ามันเรียงจากมากไปน้อยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะการเรียงจากมากไปน้อยอ่ะมันจะต้องอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่มันเกิน 1% ถึงจะเรียงจากมากไปน้อยซึ่งแปลว่าในสูตรอ่ะมันจะมีสารที่ใช้มากกว่า 1% อ่ะไม่ได้เยอะมากหรอกค่ะไม่เกินประมาณเราว่าเต็มที่ 5-7 ตัวที่จะเรียงจากมากไปน้อยนอกนั้นที่ต่ำกว่า 1% สามารถเรียงสลับตำแหน่งกันยังไงก็ได้นะคะซึ่งแปลว่าใครก็ตามที่ออกมารีวิวว่าส่วนผสมนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ดูใส่เยอะแอบบอกว่ามันเป็นเรื่องของการมโนนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่รักอยากจะบอกก็คือสำหรับเรื่องของการเช็คส่วนผสมมาให้มองแค่ว่าส่วนผสมมีอะไรที่เราแพ้บ้างเราจะได้หลีกเลี่ยงได้ถูกสกินแคร์ตัวนี้มัน born to be มาเพื่อเป็นอะไรเพื่อความชุ่มชื้นเพื่อความกระจ่างใสเพื่อการปรับอารมณ์ผิวหรือเพื่อการลดเลือนริ้วรอยและสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องย้ำแบบมากๆเลยนะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอามาทดลองใช้เองอยู่ดีต่อให้เราฟังรีวิวมามากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเรามาใช้เองแล้วเราใช้ไม่สม่ำเสมอใช้ไม่ได้เป็นประจำใช้ไม่ได้ตามปริมาณที่เขาบอกอะเราพูดเลยว่ามันไม่มีผลอะไรเลยนะคะใช้แบบใช้บ้างไม่ใช้บ้างสุดท้ายครีมก็ไม่เห็นผลอยู่ดีและอีกอันนึงที่เราอยากจะย้ำไว้ก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราใช้แบบนี้แล้วมันพอเหมาะโอเคแล้วก็คือในกรณีที่สกินแคร์ตัวนั้นมีอยู่ 30 ml หรือ 50 ml เฉลี่ยนะคะเราควรจะใช้ 1 วันประมาณ 1 ml เป็นอย่างน้อยนะเคลม 30 ml เราควรจะใช้หมดภายใน 30 วันสุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่อยากจะฝากเลยก็คือเรื่องของราคาถ้าสมมุติว่าค้นพบแล้วว่ารีวิวที่ดูราคามันไม่ได้ดีต่อใจเลยเราซื้อมาแล้วช่วยใช้ให้มันตรงกับปริมาณตามที่เขาบอกด้วยเพราะถ้าเราซื้อมาแล้วเราเหนียวๆใช้นิดๆหน่อยๆใช้เป็นหยดๆอย่างเงี้ยไม่เห็นผลอยู่แล้วเพราะว่าการจะใช้อะไรให้เห็นผลมันต้องประกอบด้วยสิ่งที่ทำให้เห็นผลและปริมาณที่มันจะต้องเห็นผลถ้า2อย่างนี้ไม่มาเจอกันครีมที่ทาบนหน้าก็จะไม่ได้ช่วยอะไรบนผิวหน้าของคุณเหมือนกันนะคะก่อนที่จะลากันไปในวันนี้ก็คือเรื่องของสติสัมปชัญญะในการฟังก็บอกเลยว่าที่วันนี้เรามาคุยให้ทุกคนฟังเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนนะแบบหน้ามืดซื้อตามรีวิวไปซะหมดเพราะอันนึงที่ต้องบอกคือกฎหมายการโฆษณาเครื่องสำอางไม่จำเป็นต้องขออนุญาตก่อนโฆษณานะคะตั้งแต่คนเดินดินธรรมดาไปจนถึงดาราหลักร้อยล้านก็สามารถมารีวิวได้โดยที่ไม่ต้องโฆษณาตามกฎหมายแปลว่า รีวิวพวกนี้เราต้องอาศัยจริยธรรมที่อยู่ในตัวของคนรีวิวเองเท่านั้น ในการที่เขาจะพูดหรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นฟังแล้วคิดพิจารณา เพราะว่าไม่มีใครที่รู้จักผิวหน้าดี หรือว่ารู้จักปัญหาผิวของเราดีเท่ากับตัวเรานะคะ ก็วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้วิธีการดูรีวิวมี 5 ข้อก็คือ 1. เช็คเรื่องการตลาดก่อน 2 ก็คือเช็คผิวของเขาของเราว่าตรงกันไหม 3 ก็คือเช็คจริตรสนิยมของเขาของเราว่าตรงกันไหม และ 4 เช็คเรื่องของเนื้อต่างๆ ทั้งเนื้อบนแขนแล้วก็เนื้อบนหน้า และ 5 ก็คือเช็คส่วนผสมเพื่อที่จะดูว่ามีอะไรที่เราแพ้แล้วก็แนวการดูแลของผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเป็นแบบไหนนะคะ ก็วันนี้รู้เรื่องเครื่องสำอางกับเภสัชกรรัก แล้วก็จัดความรู้สอนการดูรีวิวแบบเน้นๆจุกๆมาให้ทุกๆคนเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เอาให้คนที่คุณรักดูเพื่อที่เราจะได้สวยไปด้วยกันนะคะ